บทที่ 1029 เมื่อเห็นร่างผอมเพรียวของเขาจากไป ซีโม่ก็กำมือของเขาแน่น เขาไม่อยากปล่อยเจี้ยนหยุนซวนไป แต่ก็ไม่สามารถทำอะไรเขาได้ หยวนหลิงไปตบไหล่เขาแล้วขยิบตาให้ ราวกับจะบอกว่าถ้าคุณไม่สามารถแก้แค้นอย่างเปิดเผยได้ เราก็ทำแบบลับๆได้ หยุนเฉิงเข้าใจความหมายของดวงตาลูกชายโดยธรรมชาติ แต่แกล้งทำเป็นไม่เห็น เจี้ยนหยุนซวนผู้นี้ต้องการบทเรียนจริงๆหยุนเฉิงสงบสติอารมณ์และพูดกับซีโม่ คุณชายซีหากมีสิ่งใดที่ฉันสามารถทำเพื่อคุณได้เพียงแค่บอกมา เมื่อพิจารณาจากพฤติกรรมของซีโม่เขาเป็นคนฉลาดจริงๆนอกจากนี้หากครั้งนี้ถ้าเขาไม่เต็มใจที่จะเปิดเผยใบหน้าที่แท้จริงของเจี้ยนหยุนซวน เธอไม่รู้ว่าจะถูกเขาหลอกลวงนานแค่ไหน ซีโม่โค้งคำนับและกล่าวว่า ขอขอบคุณฝ่าบาทสำหรับความเมตตา กระหม่อมเพียงแค่สามารถเปิดเผยใบหน้าที่แท้จริงของเจี้ยนหยุนซวนได้ก็พอใจแล้ว หยุนเฉิงพยักหน้าเล็กน้อยและไม่พูดอะไรมากนัก เธอเพียงมองหยวนหลิงไป หยวนหลิงไปยิ้มอย่างภาคภูมิใจราวกับว่าเขากำลังพูดว่า ฉันบอกคุณแล้วว่าเจี้ยนหยุนซวนไม่ใช่คนดี ท่านแม่ไม่ยอมเชื่อ เขาคิดกับตัวเองว่า แม้ว่าฉันจะบอกแม่ตรงๆเมื่อฉันพาซีโม่กลับมาและแม่จะเชื่อฉันก็ตาม แต่มันก็ไม่น่าพอใจเท่ากับการเปิดเผยสัตว์ร้ายตัวนั้นในที่สาธารณะแบบนี้ หยุนเฉิงหัวเราะและส่ายหัว เธอไม่เคยคาดหวังว่าลูกชายของเธอจะเติบโตขึ้น และเป็นพี่ชายที่ดีที่ลูกสาวของเธอสามารถพึ่งพาได้ หลังจากเหตุการณ์ดังกล่าว สาวๆยังเดาได้ว่าเจ้าหญิงหยุนเฉิงไม่มีความตั้งใจที่จะชื่นชมดอกไม้อีกต่อไป จึงทำตัวเป็นเพื่อนที่ดีและรับข้อเสนอจากเธอที่ให้ไปที่ศาลาดอกบ๊วยด้วยกัน เมื่อมีสตรีจำนวนมาก ดังนั้นจึงไม่เหมาะสมที่หยวนหลิงไปและซีโม่จะอยู่ต่อโดยธรรมชาติ ดังนั้นพวกเขาจึงโค้งคำนับและจากไป หยุนเฉิงมองดูหยวนหลิงไปลากซีโม่ไปอย่างมีความสุขเพื่อดื่มต่อ เธอรู้สึกโกรธและขบขัน เด็กคนนี้รู้สึกเหมือนเขาโตขึ้น และตอนนี้ตัวตนที่แท้จริงของเขาถูกเปิดเผยแล้ว เป็นการดีกว่าที่จะให้เขาแต่งงานและสร้างครอบครัวให้เร็วที่สุด ฉันต้องจับตาดูและเลือกภรรยาที่เหมาะสมสำหรับพี่ไป ท่ามกลางความคิดของเขามีคนกลุ่มหนึ่งมาที่ศาลาดอกบ๊วย นั่นเป็นจุดชมป่าบ๊วยที่ดีที่สุด เมื่อมองจากราวบันไดดอกบ๊วยจะบานสะพรั่งไปตามสายลมเป็นชั้นๆคล้ายคลื่น ดูสวยงามมาก เหล่าสาวใช้เสิร์ฟชาดอกบ๊วยและขนมของว่างที่ทำจากดอกบ๊วย เจ้าหญิงพระชายาใหญ่ยิ้มอย่างมีเสน่ห์และทำลายบรรยากาศที่เงียบงันเธอพูดว่า ท่านอาที่นี่เป็นจุดชมดอกบ๊วยดีที่สุดในเมืองหลวงจริงๆฉันไม่เคยมีโอกาสเห็นพวกเขาที่นี่ในบ้านของฉันน่าเสียดายมาก วันนี้เป็นโอกาสที่หาได้ยาก ดังนั้นทำไมเราไม่ทานอาหารกลางวันที่นี่ ชื่นชมดอกบ๊วยฤดูหนาวและดื่มสุราบ๊วยมันช่างมีความสุขจริงๆหยุนเฉิงรู้สึกขบขันกับเธอ เดิมทีเธอต้องการให้จัดรับประทานอาหารกลางวันที่อื่น แต่เธอก็ตามกระแสและพูดว่า ตามคุณต้องการ เจ้าหญิงพระชายาใหญ่โค้งคำนับอย่างมีความสุขและพูดว่า ขอบพระทัยท่านอาหญิง มีเจ้าหญิงพระชายาใหญ่อยู่ด้วยทำให้บรรยากาศในศาลาดอกบ๊วยมีชีวิตชีวาอย่างรวดเร็ว ผู้หญิงบางคนรู้สึกตื่นเต้นกับดอกบ๊วยที่อยู่นอกรั้ว ดังนั้นพวกเขาจึงนัดหมายเพื่อเพลิดเพลินกับดอกบ๊วยด้วยกัน เมื่อเห็นว่ามีคนจำนวนมากกำลังจะจากไป หยุนเฉิงก็ขยิบตาให้หนานกงเย่และหยวนหยูอี้แล้วพาพวกเขาไปที่ห้องด้านข้าง เซียวเฟยติดตามหนานกงเย่ตั้งแต่เธอออกมาในครั้งนี้ เมื่อเธอเห็นพี่สะใภ้ลุกขึ้นเธอก็ไม่คิดมากและติดตามเธอไปด้วยกัน หลังจากที่หยุนเฉิงนั่งลงเธอก็จิบชาแล้วพูดว่า เย่เอ๋อบอกฉันหน่อยว่าเกิดอะไรขึ้น เมื่อคิดอย่างรอบคอบเกี่ยวกับทุกสิ่งที่เกิดขึ้น หยุนเฉิงก็ตระหนักว่าหนานกงเย่ต้องรู้เรื่องนี้ล่วงหน้า ถึงได้ชวนเธอลงจากเรือเพื่อไปชมดอกบ๊วย วันนี้มีการแสดงสุดวิเศษในป่าบ๊วยที่ดึงดูดผู้ชมได้มากขนาดนี้ที่ไหน เซียวเฟยกระพริบตาและมองพี่สะใภ้ของเธอด้วยความสับสน วันนี้พี่สะใภ้ทำอะไร ไม่ได้ไปชมดอกบ๊วยรวมกับพวกเขาเหรอ หยวนหยูอี้รู้อยู่แล้วดวงตาของเธอเป็นประกายและเต็มไปด้วยรอยยิ้ม หนานกงเย่ไม่ได้ปิดบังอะไรและพูดด้วยรอยยิ้ม ฟาบาททรงเดาได้แล้ว อายี่เป็นคนส่งคนไปที่ซ่านซี เธอเล่าสั้นๆว่าเขาพบซีโม่ได้อย่างไรและพูดว่า ครั้งสุดท้ายเมื่อเย่เอ๋อได้ยินว่าพี่สาวอี้บอกว่าเสี่ยวไปกำลังจะไปที่มณฑลซ่านซี หลังจากออกจากเมืองหลวงดังนั้นเย่เอ๋อจึงสั่งให้ทหารรออยู่บนถนน และหลังจากที่เสี่ยวไปมาถึงก็ส่งมอบคนให้กับเขา จริงๆแล้วการรอในเวลาที่เหมาะสมนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย เซียวยี่เป็นเพียงตัวประกันธรรมดาในเมืองหลวง และการส่งทหารหนึ่งหรือสองคนไปยังซ่านซีก็ไม่ใช่เรื่องแปลก แต่คงจะไม่ดีหากผู้คนและสายลับที่เขาวางไว้รอบๆเมืองหลวงมาหลายปีถูกเปิดโปง คำพูดของหนานกงเย่นั้นสมเหตุสมผล และเจ้าหญิงหยุนเฉิงก็ไม่ได้แสดงความสงสัยใดๆ เธอไม่ได้คาดหวังว่าเซียวยี่และหนานกงเย่จะช่วยเหลืออาอี้มากขนาดนี้ เธอพูดด้วยอารมณ์ตื้นตัน เย่เอ๋อขอบคุณคุณมากในครั้งนี้ เธอจะไม่ขอบคุณเซียวยี่ ถ้าไม่ใช่เพราะเซียวยี่ ผู้หญิงดีๆคนนี้ก็คงเป็นลูกสะใภ้ของเธอแล้ว สำหรับวันนี้ หนานกงเย่เม้มริมฝีปากแล้วยิ้มและพูดอย่างติดตลกว่า เย่เอ๋อกำลังตามกระแส เซียวเฟยฟังอย่างเงียบๆจากด้านข้าง มองดูหนานกงเย่เป็นครั้งคราว รู้สึกถึงบางสิ่งที่อธิบายไม่ได้ในหัวใจของเธอ พี่ชายใหญ่เซียวยี่ที่เธอรู้จักเป็นคนหยิ่งและเอาแต่ใจ ไม่มีความสามารถในด้านวรรณกรรมและการทหารและไร้ประโยชน์ หลังจากได้รู้จักกับหนานกงเย่แล้วเธอก็รู้สึกเสียใจกับหนานกงเย่ซึ่งเป็นผู้หญิงที่ดี เด็กสาวแสนดีที่มีภูมิหลังครอบครัวที่ดีรูปร่างหน้าตาดีนิสัยดีและความรู้ดีเลือกที่จะแต่งงานกับเซียวยี่พี่ชายใหญ่ จนกระทั่งวันนี้เธอได้ยินเรื่องของพี่ชายใหญ่อีกอย่างจากคนอื่น เธอคิดผิดหรือเปล่าหรือพวกเขาผิด ดวงตาของเซียวเฟยเกิดความสับสนขึ้นมา และคิ้วของเธอก็ขมวดเล็กน้อย ประโยคหนึ่งเข้ามาในใจของเธอ หากคุณต้องการรู้จักบุคคลใด คุณต้องสังเกตเพื่อนของเขาก่อน เธอมองไปรอบๆทุกคน และในที่สุดเธอก็จับจ้องไปที่หนานกงเย่และคนอื่นๆ พี่สะใภ้ของเธอช่างเป็นคนดีมาก ทุกครั้งที่เธอพูดถึงพี่ชายใหญ่ใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยความอ่อนโยน และเห็นได้ชัดว่าเธอรักเขามาก ดังนั้นพี่ชายใหญ่คงมีข้อดีบางอย่างที่เธอไม่เคยรู้มาก่อน แต่ทำไมแม่ของฉันซึ่งเลี้ยงดูพี่ชายใหญ่ตั้งแต่เขายังเด็ก แต่แม่ของเธออธิบายว่าพี่ชายใหญ่ของเขาเป็นหญิงยโสเอาแต่ใจและไม่กตัญญู เซียวเฟยแทบไม่กล้าคิดอย่างลึกซึ้ง สิ่งที่เธอรู้ตลอดหลายปีที่ผ่านมาเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า ฝ่าบาท หนานกงเย่พูดด้วยคิ้วขมวด คุณไม่ใช่แม่ประเภทที่จะเพิกเฉยต่อความปรารถนาของลูก ถ้าพี่สาวอี้ไม่เห็นด้วย คุณจะไม่จัดการการแต่งงานครั้งนี้ให้เธออย่างแน่นอน ท้ายที่สุดแล้วมันเป็นเพียงพวกเราไม่กี่คนที่ตื่นเต้นกันไปเอง หยุนเฉิงถูกเกลี้ยกล่อมจนเธอยิ้มแย้มแจ่มใส เธอยังรู้สึกว่าเธอไม่ใช่แม่ที่ดื้อรั้นขนาดนั้น ก่อนที่ตัวตนที่แท้จริงของเจี้ยนหยุนซวนจะถูกเปิดเผย เธอก็กำลังพิจารณาเรื่องการยกเลิกการแต่งงานอยู่แล้ว แน่นอนว่าเป็นเย่ยาโถที่เข้าใจเธอ ทำไมเธอถึงไม่ใช่ลูกสะใภ้ของฉันนะ ทั้งหมดเป็นความผิดของเซียวยี่ หยุนเฉิงโบกมือให้หยวนหยูอี้ ดึงเธอเข้ามาแล้วพูดอย่างสบายใจ อาอี้ไม่ต้องกังวล แม่จะเลือกคนที่ดีสำหรับคุณอย่างแน่นอน หยวนหยูอี้จงใจกอดแขนของหยุนเฉิงและพูดอย่างออดอ้อน ลูกสาวพึ่งแม่ของเธอได้เท่านั้น ดวงตาของเธอเต็มไปด้วยรอยยิ้ม และเธอก็เปิดใจกว้างและสดใส เมื่อเห็นเพื่อนสนิทของเธอมั่นหมายและแต่งงานกันทีละคน หยวนหยูอี้ก็รู้สึกกลัวและวิตกกังวล แต่หลังจากเหตุการณ์นี้หัวใจของเธอก็สงบลง ในที่สุดการแต่งงานตามโชคชะตาของเธอก็จะมาถึง หยุนเฉิงอดไม่ได้ที่จะหัวเราะออกมาดังๆ และบรรยากาศที่นั่นก็เบาและอบอุ่น หลังจากพูดคุยกันสักพักพวกเขาก็ออกจากห้องด้านข้างด้วยกัน เนื่องจากสาวใช้แจ้งข่าวว่ามีการจัดโต๊ะอาหารกลางวันที่นี่ สาวๆที่กำลังเดินอยู่ในป่าบ๊วยเพื่อชื่นชมดอกบ๊วยก็มาถึงศาลาดอกบ๊วยทีละคน สาวๆต่างก็มีแวดวงสังคมเป็นของตัวเอง และเมื่อหยุนเฉิงและคนอื่นๆออกมา คำพูดเรื่องชู้สาวคุณชายสามเจี้ยนก็แพร่กระจายออกไปแล้ว เป็นไปได้ว่าอย่างน้อยครึ่งเดือน ตระกูลขุนนางในเมืองหลวงจะไม่มีเรื่องอื่นให้ซุบซิบกันอีกต่อไป โดยไม่คาดคิดบ้านที่สองของคฤหาสน์จางจิ้งโหซึ่งดูสวยงามเมื่อมองจากภายนอก จริงๆแล้วเป็นบ้านที่สกปรกมาก ไม่ใช่เรื่องแปลกที่นายน้อยจากครอบครัวที่ร่ำรวยจะมีอนุและสาวใช้อุ่นเตียง แม้ว่าเขาจะครอบครองทั้งลานแต่เขาจะถูกเรียกว่าคนเจ้าชู้เท่านั้น แต่มันเป็นเรื่องยากสำหรับคนอย่างเจี้ยนหยุนซวนที่จะสร้างความลับตลอดชีวิตกับผู้หญิงดีๆแอบเลี้ยงดูเธอในฐานะภรรยานอกสมรส และสุดท้ายก็ลงเอยด้วยการฆ่าเธอด้วยการให้เธอกินยา นี่ก็เพียงพอแล้วที่จะตอบคำถามเกี่ยวกับอุปนิสัย ลักษณะนิสัยของบุตรชายบ้านจางจิ้งโหเป็นเช่นนี้ และเห็นได้จากกฎเกณฑ์ในบ้าน ผู้หญิงบางคนถึงกับแอบแยกบ้านของจางจิ้งโหออกจากรายชื่อลูกเขย ชั่วขณะหนึ่งนางจางจิ้งโหกลายเป็นจุดสนใจของสาวๆทุกคน นางจางจิ้งโหไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นในตอนแรก แต่ไม่นานก็มีผู้หญิงคนหนึ่งที่คุ้นเคยกับเธอเล่าให้เธอฟังอย่างชัดเจน ถึงสิ่งที่เพิ่งเกิดขึ้นในป่าดอกบ๊วย เมื่อผ่านปากของหลายคนเรื่องราวก็เกินความจริงไป และยังมีการกล่าวอีกว่าเจี้ยนหยุนซวนเป็นคนเทยาเข้าไปในปากของคุณหนูซีด้วยตัวเอง ใบหน้าของนางจางจิ้งโหเปลี่ยนเป็นสีเข้ม การแต่งงานกับคฤหาสน์เจ้าหญิงหยุนเฉิงเป็นสิ่งที่เธอมุ่งมั่นที่จะทำให้สำเร็จ แล้วเหตุใดอาซวนจึงลงเอยเช่นนี้ นี่มันไม่สมเหตุสมผลเลยจริงๆเขาไม่ได้ส่งใครมาบอกเธอด้วยซ้ำว่ามีอะไรเกิดขึ้น ทำให้เธอไม่ได้เตรียมพร้อม หลังจากกลับไปวันนี้เธอต้องคุยกับท่านโหให้ดีๆ เกี่ยวกับภรรยาคนที่สองของเขา ตอนนี้เป็นไปไม่ได้ที่จะแต่งงานกับคฤหาสน์เจ้าหญิง นางจางจิ้งโหเต็มไปด้วยความกังวล และในที่สุดก็ไม่สามารถนั่งลงได้อีกต่อไป เมื่อหยุนเฉิงออกมาเธอก็ก้าวไปข้างหน้าและกล่าวคำอำลา ตอนนี้หยุนเฉิงไม่มีความประทับใจที่ดีต่อครอบครัวของจางจิ้งโห ดังนั้นเธอจึงพยักหน้าอย่างเย็นชาและรีบส่งพวกเขาออกไป ผ่านไปสักพักหยุนเฉิงเห็นว่าเวลาใกล้จะหมดและทุกคนก็มาถึงแล้ว เธอจึงสั่งให้คนยกอาหารมา ดังนั้นจึงมีการเสิร์ฟอาหารกลางวันทีละคนอย่างเป็นระเบียบ โดยปกติแล้วอาหารที่เลี้ยงในงานเลี้ยงชมดอกไม้ไม่ใช่สุราและอาหารธรรมดา เพื่อให้เข้ากับบรรยากาศการชมดอกบ๊วย สุราก็ใช้สุราดอกบ๊วย และยังมีการเติมดอกบ๊วยลงในอาหารและของว่างอีกด้วย แม้แต่เครื่องใช้ก็ตกแต่งด้วยดอกบ๊วยซึ่งทั้งหรูหราและอร่อย หลังจากเพลิดเพลินกับอาหารกลางวันในที่สุดหยุนเฉิงก็มีรอยยิ้มบนใบหน้า ในเวลานี้สาวใช้เดินเข้ามาอย่างเงียบๆไปหาเจ้าหญิงพระชายาขององค์ชายสาม และรายงานอย่างแผ่วเบา เจ้าหญิงพระชายาชายารอง องค์ชายสามทรงดื่ม2-3 แก้วและเมาเล็กน้อย พระชายาองค์ชายใหญ่พระชายาองค์ชายรองและสุภาพสตรีอีกหลายคนสนิทสนมกันมาก แม้ว่าสาวใช้ตัวน้อยจะลดเสียงลง แต่ทุกคนก็ได้ยินและอดยิ้มไม่ได้ องค์ชายสามถูกกีดกันจากงานในหลี่ฟานหยวนเป็นอย่างแรก และจากนั้นจักรพรรดิแทบจะรอไม่ไหวที่จะขับไล่เขาออกจากวังเพื่อเปิดวังเจ้าชาย ดูเหมือนว่าตอนนี้เขาจะหงุดหงิดมาก การดื่มมากเกินไปเมื่อไปเยี่ยมบ้านคนอื่นถือเป็นการละเมิดมารยาทที่ร้ายแรง ชุยหยานหยานขมวดคิ้วแน่นยิ่งขึ้น และเธอก็สงสัยว่า ฮั่นหลิงฟู่ไม่เคยเป็นคนประเภทที่ไม่รู้ว่าอะไรควรไม่ควร แล้วทำไมเขาถึงดื่มมากเกินไปที่บ้านของท่านอาหญิง เมื่อเห็นทุกคนรอบตัวเธอมองเธอด้วยสายตาที่สงสัย ชุยหยานหยานก็สงบลง จากนั้นหันไปหาชิงหลินสาวใช้ส่วนตัวของเธอแล้วสั่งว่า ไปบอกชายารองไป และขอให้เธอดูแลแทนฉันและดูแลฝ่าบาทให้ดี แม้ว่าไปมู่เซียวจะถูกเรียกว่าชายารองแต่เธอก็เป็นเหมือนนางสนม โดยธรรมชาติแล้วเธอไม่ได้รับอนุญาตให้นั่งโต๊ะหลักได้ เธอสามารถรับประทานอาหารร่วมกับสนมของคนอื่นๆในห้องข้างเคียงเท่านั้น เธอไม่ต้องการอยู่กับสนมเหล่านั้น ดังนั้นเธอจึงเพียงชื่นชมดอกบ๊วยเพียงลำพังนอกศาลาดอกบ๊วย เมื่อเธอได้ยินชิงหลินมาส่งข้อความเธอก็อดไม่ได้ที่จะตกใจ แม้ว่าเธอจะกังวลเล็กน้อยเกี่ยวกับฮั่นหลิงฟู่ แต่คำพูดของชุยหยานหยานก็ทำร้ายจิตใจของเธอ ทำให้เธอรู้สึกขมขื่นละอายใจและโกรธ เธอเป็นเพียงนางสนมที่อยู่ในความเมตตาของผู้อื่น ไปมู่เซียวกำหมัดแน่นระงับความไม่เต็มใจในใจ และเดินตามสาวใช้ไปหาฮั่นหลิงฟู่ เดินไปตามเส้นทางริมทะเลสาบหลังจากเดินไปหลังก้อนหิน ไปมู่เซียวก็หยุดกระทันหัน ดวงตาของเธอก็เบิกกว้างจนสุดขีด และใบหน้าเล็กๆที่นุ่มนวลของเธอก็ซีดลง ไม่ไกลนักชายหนุ่มและหญิงสาวสวมกำลังกอดกัน ชายผู้นั้นจับเอวเรียวของผู้หญิงไว้ในอ้อมแขนของเขา และหญิงสาวก็วางมือบนหน้าอกของชายคนนั้น และดวงตาของเธอเป็นสีฟ้าราวกับน้ำทะเลและเต็มไปด้วยความอ่อนโยน สายลมพัดเสื้อผ้าของพวกเขาปลิวไสว ป่าบ๊วยและคู่รักริมทะเลสาบนั้นสวยงามราวกับภาพวาดหมึกของศิลปินชื่อดัง แต่มันทำร้ายดวงตาของไปมู่เซียวอย่างมาก คืนนั้นภาพชายและหญิงที่นอนกอดกันอยู่บนเตียงปรากฏขึ้นอีกครั้งต่อหน้าต่อตาเธอ ทำให้เธอปวดใจมากจนหายใจไม่ออก เขาเอาแต่บอกเธอว่าเขาถูกเซียวยี่ใส่ร้าย และเขาสาบานกับเธอว่าเขาจะไม่มีความสัมพันธ์กับธิดาเทพอีก แต่ตอนนี้เกิดอะไรขึ้น ถ้าครั้งที่แล้วเป็นอุบัติเหตุและถูกใส่ร้าย แล้วครั้งนี้ล่ะ เป็นเพราะคุณไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้อีกหรือไม่ หูของไปมู่เซียวอดไม่ได้ที่จะสะท้อนด้วยเสียงอันภาคภูมิใจของธิดาเทพ จริงๆแล้วหม่อมฉันชื่นชมฝ่าบาทมานานแล้ว และฝ่าบาทก็มีความรู้สึกต่อฉันเช่นกัน สิ่งที่เกิดขึ้นในวันนั้นเป็นเพียงผลลัพธ์ตามธรรมชาติ ปรากฏว่าเป็นเช่นนั้นจริงๆไม่เพียงแต่ไปยี่เท่านั้นที่ยอมไปตามกระแสแต่ฮั่นหลิงฟู่ก็ทำเช่นเดียวกัน นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมเขาถึงแต่งงานกับคนอื่น และนั่นคือเหตุผลว่าทำไมเขาถึงเก็บเด็กคนนั้นไว้ ไปมู่เซียวคว้าผ้าบนหน้าอกของเธอด้วยความเจ็บปวดจนตัวสั่นไปทั้งตัว ในเวลานี้สาวใช้ตัวน้อยที่อยู่ข้างๆเธอทำความเคารพแล้วพูดว่า ถวายพระพรฝ่าบาทชายารองไปยี่ ฮั่นหลิงฟู่หันตามเสียงนั้นและเห็นไปมู่เซียวยืนอยู่ห่างออกไปไม่ไกลนัก และโพล่งออกมาด้วยความประหลาดใจ เซียวเซียวเอ๋อ คุณมาที่นี่ทำไม ขณะที่เขาพูดสิ่งนี้ เขาก็ตระหนักได้ว่าพฤติกรรมของเขาในขณะนี้ ทำให้เธอเข้าใจผิดและถอยหลังไปหนึ่งก้าว ไปมู่เซียวมองดูเขาอย่างเจ็บปวด ในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาไปยี่จะปรากฏตัวต่อหน้าเธอเป็นครั้งคราว และพูดอย่างนุ่มนวลและเสน่หากับฮั่นหลิงฟู่ต่อหน้าเธอ เธอยังคงอดทนโดยบอกตัวเองว่าเธอแค่มีอารมณ์อ่อนไหว อย่างไรก็ตามตอนนี้เธอคิดเรื่องนี้แล้วเธอช่างไร้สาระมาก เธอจำได้ว่าเคยได้ยินคำพูดครั้งหนึ่ง ความอดทนต่อสิ่งสุดขั้วจะทำให้ผู้คนเสียสติ เธอรู้สึกว่าเธอก็จะเสียสติไปแล้วเช่นกัน และเธอก็ไม่สามารถควบคุมตัวเองได้อีกต่อไป เธอจึงโพล่งออกมาด้วยความโกรธ ฮั่นหลิงฟู่ฉันเชื่อใจคุณมาก ไม่เซียวเอ๋อฟังคำอธิบายของฉันคุณเข้าใจผิดแล้ว ฮั่นหลิงฟู่รีบเดินไปหาไปมู่เซียว ฉันเมาเล็กน้อยและเดินเซ ดังนั้นไปยี่จึงมาช่วยฉัน ฮั่นหลิงฟู่ก็รู้สึกแปลกๆอยู่ในใจ เขาเพิ่งดื่มไปเล็กน้อยแต่เขาทำไมเขาถึงเมามากได้ บางทีสุราอาจมีความแรงมาก เขายื่นมือออกไปดึงไปมู่เซียว แต่เขาไม่เห็นคนที่อยู่ข้างหลังเขายิ้มอย่างมั่นใจที่ไปมู่เซียว ยิ้มครึ่งยิ้มแต่ไม่ยิ้มราวกับจะพูดว่า ไปมู่เซียวคุณแพ้ไปนานแล้วคุณแค่หลอกตัวเอง พอแล้วฉันฟังคำอธิบายของคุณมามากพอแล้ว ไปมู่เซียวผลักฮั่นหลิงฟู่ออกไป ดวงตาเต็มไปด้วยความเจ็บปวด เมาหรือ ใบหน้าของเขาเป็นปกติและดวงตาของเขาแจ่มใสเป็นไปได้ไหมว่า ไม่ใช่สุราที่ทำให้คนเมาแต่คนต่างหากที่ทำให้ตัวเองเมา หัวใจของไปมู่เซียวเต็มไปด้วยความหนาวเย็นเธอก็กัดฟันพูดว่า ฮั่นหลิงฟู่ ฉันเองแหละที่ทำให้คุณผิดหวัง จากนี้ไปเราจะไม่ใช่คนรักกันอีกต่อไป ปรากฏว่าความรักทำให้คนตาบอดโง่เขลาและหลอกตัวเองจริงๆเพราะเธอรักเขาเธอจึงเสียสละและยอมทำตามครั้งแล้วครั้งเล่า เธอเชื่อใจในความจริงใจของเขามาโดยตลอด เชื่อใจทุกคำพูดและทุกสัญญาที่เขาให้ไว้กับเธอ แต่เขาตอบแทนเธอแบบนี้ได้อย่างไร เธอคิดว่าเขาเป็นคนพิเศษ แต่กลับกลายเป็นว่าเขาเป็นเพียงผู้ชายที่เปลี่ยนใจง่าย ลืมมันซะให้มันจบแค่นี้ ไปมู่เซียวมองฮั่นหลิงฟู่อย่างเด็ดเดี่ยว หันหลังกลับและจากไปอย่างเด็ดเดี่ยว โดยไม่หันกลับมามองอีกเลย เซียวเอ๋อ ฮั่นหลิงฟู่รู้สึกหวาดกลัวและไม่สบายใจ เขาไม่เคยเห็นเซียวเอ๋อเป็นแบบนี้มาก่อน แม้แต่ครั้งนั้นที่เขาและธิดาเทพก็ใช้เวลาด้วยกันทั้งคืน เขารีบไล่ตามเธอไปโดยไม่คิด แต่หลังจากวิ่งแล้วไม่กี่ก้าวก็รู้สึกวิงเวียนศีรษะ และล้มลงสู่ทะเลสาบอย่างควบคุมไม่ได้ ฝ่าบาทระวังด้วย ไปยี่ที่อยู่ข้างหลังเขารีบวิ่งไปข้างหน้าและดึงฮั่นหลิงฟู่ แต่ตัวเธอเองกลับเซไปทางทะเลสาบเพราะแรงเหวี่ยง และในที่สุดก็มีเสียงน้ำกระเซ็นขนาดใหญ่ในทะเลสาบ ไม่มีใครสังเกตเห็นความภูมิใจบนริมฝีปากของเธอทันทีที่ธิดาเทพตกลงไปในน้ำ ไปยี่ ในเวลานี้ฮั่นหลิงฟู่ไม่สนใจที่จะไล่ตามไปมู่เซียวอีกต่อไป เขาจ้องมองดูทะเลสาบอย่างกังวล ไปยี่ลอยตัวและจมลงไปในน้ำด้วยความตื่นตระหนก ราวกับว่าเธอจะจมลงไปในทะเลสาบเมื่อไรก็ได้ สาวใช้ที่รออยู่ด้านข้างกรีดร้องอย่างกังวล ช่วยด้วย มีคนตกลงไปในน้ำ คนรับใช้ที่อยู่ใกล้ๆได้ยินเสียงร้องและวิ่งไปด้วยความตื่นตระหนก เมื่อเห็นธิดาเทพลอยอยู่ในทะเลสาบพวกเขาก็ตกใจกลัวจนหน้าซีด ผู้หญิงหลายคนที่รู้วิธีว่ายน้ำรีบลงไปในน้ำและร่วมมือกัน เพื่อช่วยเหลือธิดาเทพขึ้นมา น้ำในทะเลสาบในช่วงปลายฤดูใบไม้ร่วงเย็นมาก จนแม้แต่สาวใช้เหล่านั้นผิวซีดและเป็นสีม่วงจากความเย็น ไม่ต้องพูดถึงธิดาเทพที่อ่อนแอเธอหนาวจนถึงกระดูก และเธอก็ซีดจากความหนาวเย็น ริมฝีปากสีชมพูเดิมของเธอกลายเป็นสีฟ้าและสีม่วง ดูอ่อนแอราวกับดอกไม้เล็กๆในสายลมหนาว ฮั่นหลิงฟู่กังวลและสงสารเล็กน้อย เขาจึงรีบถอดเสื้อคลุมออกแล้วสวมให้ธิดาเทพ ในเวลานี้เขาไม่ได้นึกถึงไปมู่เซียวที่จากไปด้วยความโกรธอีกต่อไป ในใจและสายตาของเขามีเพียงผู้หญิงที่เปราะบางที่อยู่ตรงหน้าเขา ที่ตกลงไปในน้ำเพื่อช่วยเขา คนรับใช้ของคฤหาสน์เจ้าหญิงดำเนินการอย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ บางคนนำเกี้ยวมาพาธิดาเทพไปห้องด้านข้างที่ใกล้ที่สุด บางคนไปเตรียมน้ำร้อนสำหรับอาบน้ำและเปลี่ยนเสื้อผ้า บางคนนำน้ำแกงร้อนๆมาให้เพื่อบรรเทาความหนาวเย็น และบางคนก็รีบวิ่งไปที่ศาลาดอกบ๊วยเพื่อรายงานเจ้านาย ญาติผู้หญิงมองหน้ากันด้วยความตกใจ พวกเขารู้แค่ว่าองค์ชายสามเมาแล้วเป็นชายารองไปที่จะดูแลเขา ทำไมชายารองธิดาเทพถึงกลายเป็นคนที่ตกลงไปในน้ำ ธิดาเทพสบายดีแล้วทำไมเธอถึงตกน้ำ แล้วตอนนี้ชายารองไปอยู่ที่ไหน เป็นไปได้ไหมว่า เหล่าสตรีสบตากันอย่างมีความหมาย ดูเหมือนว่าในหลังบ้านของวังองค์ชายสามจะไม่สงบสุขเลย ชุยหยานหยานโกรธในใจ แต่ภายนอกเธอทำได้เพียงถามด้วยความกังวล ตอนนี้ชายารองป่ายี่เป็นยังไงบ้าง ทูลเจ้าหญิงพระชายาสาม ชายารองป่ายี่ได้รับการจัดให้พักผ่อนในห้องข้างๆแล้ว บ่าวรับใช้ได้ส่งคนไปเรียกหมอมาแล้ว สาวใช้รีบตอบ หยุนเฉิงมองดูชุยหยานหยานจากด้านข้างอย่างเย็นชา รู้สึกมีเพียงความเบื่อหน่ายในใจ ตกน้ำ ตกน้ำอีกแล้ว เหตุใดพวกเขาจึงวิ่งไปมาที่คฤหาสน์เจ้าหญิงและตกลงไปในน้ำได้ ทำไมหยุนเฉิงถึงไม่รู้เรื่องอุบายระหว่างผู้หญิงเหล่านี้ หากคุณซึ่งเป็นองค์หญิงพระชายาต้องการอวดนิสัยที่มีคุณธรรมและใจกว้างของคุณ คุณสามารถแสดงมันได้ในวังเจ้าชายของคุณเอง แต่คุณต้องนำชายารองสองคนมาที่วังของเจ้าหญิงเพื่อที่จะอวด ไม่ต้องพูดถึงว่าชายารองคนหนึ่งยังตั้งครรภ์อยู่ ท่านอาหญิง เมื่อเห็นสีหน้าไม่อดทนของหยุนเฉิง ชุยหยานหยานก็ไม่กล้าพูดอะไรและลุกขึ้นอย่างรวดเร็วแล้วพูดว่า หลานสาวขอไปดูเหตุการณ์ก่อน ตามสบาย หยุนเฉิงพูดอย่างสบายๆหลังจากโบกมือแล้ว ชุยหยานหยานก็รีบออกจากศาลาดอกบ๊วยไปพร้อมกับสาวใช้ของเธอ หยวนอยู่อี้ดึงแขนเสื้อของหนานกงเย่แล้วกระพริบตา ซึ่งหมายความว่าคุณคิดว่าเกิดอะไรขึ้น หนานกงเย่ยังรู้สึกว่าเรื่องนี้แปลก สาวใช้บอกว่าธิดาเทพตกลงไปในน้ำเพื่อช่วยองค์ชายสาม ซึ่งฟังดูเหมือนไม่เกี่ยวข้องกับความอิจฉาริษยาระหว่างผู้หญิง แต่มันง่ายขนาดนั้นจริงเหรอ นับตั้งแต่เธอมาถึงเมืองหลวง ผู้หญิงคนนี้ได้แสดงความฉลาดที่เป็นเอกลักษณ์ และคำพูดและการกระทำของเธอมักจะมีความหมายลึกซึ้ง นี่เป็นเพียงอุบัติเหตุจริงๆหรือ แม้ว่าสตรีส่วนใหญ่จะรู้สึกว่าอาจมีบางอย่างซ่อนอยู่เบื้องหลังการจมน้ำ แต่ท้ายที่สุดแล้วไม่ใช่องค์ชายสามที่ตกลงไปในน้ำ แต่เป็นชายารองจากต่างประเทศ แม้แต่เจ้าหญิงหยุนเฉิงก็ยังไม่อยากไปดู พวกเธอจึงรีบเก็บเรื่องนี้ไว้ในใจ ใครจะคิดว่าในขณะที่งานเลี้ยงรับประทานอาหารกลางวัน สิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นอีกครั้ง ชิงหลินเดินเข้าไปในห้องจัดเลี้ยงอย่างกังวลใจ และพูดกับหยุนเฉิงอย่างสุภาพ ทูลองค์หญิงบ่าวมาตามคำสั่งของเจ้าหญิงพระชายาสาม เพื่อขอร้องให้เชิญพระชายาชื่อจือเจิ้นหนานให้ไปดูอาการชายารองไปยี่ ทันใดนั้นหนานกงเย่ที่อยู่ถัดจากหยวนอยู่อี้ ก็ได้รับการมองอย่างสงสัยนับไม่ถ้วน หลังจากที่ชิงหลินสงบลงเธอก็พูดต่อ ชายารองไปยี่เพิ่งแท้งบุตร พระชายาชื่อจือเจิ้นหนานมีทักษะทางการแพทย์ที่ยอดเยี่ยมและเป็นแพทย์ที่มีจิตใจดี เจ้าหญิงพระชายาสามจึงต้องการเชิญพระชายาชื่อจือเจิ้นหนานให้ช่วยวินิจฉัยและรักษาชายารองไปยี่ คำพูดไม่กี่คำทำให้ดวงตาหลายคู่กลับมาสนใจอีกครั้ง ชายารองขององค์ชายสามแท้งบุตร แต่เจ้าหญิงพระชายาสามกลับมาหาพระชายาชื่อจือเจิ้นหนานเพื่อให้ช่วยวินิจฉัยและการรักษา เธอไม่ใช่หมอโดยหน้าที่ นี่ไม่ใช่การมาขอความช่วยเหลือที่เกินหน้าที่หรอกหรือ ถ้าชุยหยานหยานมาเชิญเธอด้วยตนเองก็คงไม่เป็นไร แต่ชุยหยานหยานจงใจส่งสาวใช้มาเชิญเธอ ซึ่งเห็นได้ชัดว่าเป็นการดูถูกเหยียดหยาม หนานกงเย่หยิบชาขึ้นมาจิบแล้วถามอย่างใจเย็น ชายารองไปยี่คือใคร ชิงหลินตกตะลึงและตอบว่า เธอเป็นชายารองขององค์ชายสาม เธอเป็นชายารองขององค์ชายสาม ซึ่งก็มีคุณสมบัติที่จะขอแพทย์หลวงได้เช่นกัน หนานกงเย่ขมวดคิ้วเล็กน้อยและพูดว่าการแท้งบุตรเป็นเรื่องใหญ่ ทำไมเจ้าหญิงพระชายาสามถึงประมาทและไม่รีบเร่งที่จะขอให้แพทย์หลวงมาตรวจอาการ ใบหน้าของชิงหลินแข็งค้าง สิ่งที่หนานกงเย่พูดความหมายเบื้องหลังคำพูดก็คือ เจ้าหญิงพระชายาสามของเธอกำลังถ่วงเวลาและเฝ้าดูอย่างไม่ยอมช่วยเหลือ ในขณะที่ชายารองซึ่งตั้งครรภ์กำลังแท้งลูก ไม่ใช่แค่เธอที่คิดเกี่ยวกับเรื่องนี้ และเหล่าสตรีที่อยู่รอบๆเธอก็เช่นกัน และอดไม่ได้ที่จะกระซิบ พระชายาชื่อจือเจิ้นหนาน ชิงหลินพูดอย่างเร่งรีบเพื่อช่วยเจ้านายเธอ เจ้าหญิงพระชายาสามได้ยินเกี่ยวกับทักษะทางการแพทย์ที่ยอดเยี่ยมของพระชายาชื่อจือเจิ้นหนาน ดังนั้น เพียงเพราะเคยได้ยินมา เธอก็เลยเพิกเฉยต่อชีวิตมนุษย์ หนานกงเย่ส่ายหัวด้วยความไม่เห็นด้วยแล้วพูดว่า เจ้าหญิงพระชายาสามช่างประมาทเกินไป ชิงหลินพูดไม่ออกทันที ขณะที่องค์หญิงหยุนเฉิงที่ยืนอยู่ข้างๆก็แอบชื่นชมหนานกงเย่อยู่ในใจ ชุยหยานหยานพระชายาขององค์ชายสามแสดงอย่างชัดเจนว่าเธอไม่มีความเคารพต่อหนานกงเย่หากหนานกงเย่ไปจริงๆไม่เพียงแต่เธอจะอับอายเท่านั้น แต่ยังรวมถึงครอบครัวของแม่ของเธอและครอบครัวของสามีของเธอด้วย พวกเขาจะถูกตราหน้าว่าเอาหน้าเพื่อเอาอกเอาใจเจ้าชายอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ อย่างไรก็ตามทักษะทางการแพทย์ที่ไม่ธรรมดาของหนานกงเย่เป็นที่รู้จักกันดีทั่วเมืองหลวง ถ้าเธอไม่ไปเธอคงจะเสียชื่อเสียงในเรื่องการไม่ช่วยเหลือคน หยุนเฉิงไม่คาดคิดว่าเธอจะมีเรื่องตำหนิการขาดคุณธรรมของชุยหยานหยานได้เช่นนี้ ชุยหยานหยานช่างเจ้าเล่ห์มาก หยุนเฉิงอดไม่ได้ที่จะหัวเราะเบาๆแล้วพูดว่า วังเจ้าชายแห่งนี้แปลกมาก ชายารองแท้งบุตร ในฐานะเจ้าหญิงพระชายาขององค์ชายสามกลับไม่ได้ไปตามแพทย์หลวง แต่เธอมาที่นี่เพื่อเชิญแขกของฉันแทน คือเจ้าหญิงพระชายาสามมีคุณธรรมอย่างแท้จริง หรือเธอมีเจตนาแอบแฝงอื่น ชิงหลินสะดุ้งและรีบคุกเข่าลงแล้วพูดว่า ฝ่าบาทพระองค์ทรงเข้าใจผิด เจ้านายของหม่อมฉันกังวลและสับสนเกินไป ดังนั้น ก็ควรเป็นอย่างนั้น หยุนเฉิงยิ้ม ถ้าอย่างนั้นคงไม่มีอะไรผิด ถ้าฉันจะตามแพทย์หลวงให้เธอ